พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆนะครับ มันเป็น สิ่งบอกเหตุที่ไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของคุณพิธา ซึ่งจะเลือก ให้เป็นนายกคนที่30นะครับ สิ่งบอกเหตุก็คืออะไรครับปรากฏว่ากกต.ครับ ก็มีข่าวว่าจะมีมติ ส่งเรื่องของคุณพิธา กรณี ถือหุ้นไอทีวีครับ ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ นะครับ มีข่าวออกมาอย่างนี้ เมื่อ2 วันก่อน มันก็เป็นนิมิตหมายที่ไม่ดีจริงๆนะครับถ้าส่งเรื่องไปจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญรับลูก แล้วก็ตีความ ว่าคุณพิธา ตีความก็คือว่า ให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไง มันก็จะมีผลกับวันที่13ไงสว ที่คิดจะเลือก จะยกมือให้ก็ไม่เลือกไงเพราะติดปัญหานี้ก็เป็นข้ออ้างได้ง่ายๆเลย ทีเดียวนะครับ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันต้องมาขยันกันตอนนี้ นึกออกไหม ให้เลยวันที่13ไปก่อนได้ไหม คือถ้าเลยไปแล้วนะครับ ก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญจะมา ให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ค่อยว่ากันหรือ กลัวว่า เพราะว่าถ้าคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับ ถ้าเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะเขาก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับจริงๆ ขอให้เป็นนายกก่อนนะครับค่อยลาออกจากสสก็น่าจะได้นะไม่รู้ได้เปล่าผมไม่รู้กฎกติกา น่าจะได้นะเพราะรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีแล้วลาออกจากสสยังได้เลยอะ จริงๆ หรือกลัวอย่างนี้เปล่าเอ้าแล้วทำไมมันเพิ่งมาทำทำไมไม่ทำอาทิตย์ที่แล้วอ่ะทำไมต้องมาทำอาทิตย์นี้อ่ะ แล้วก็มีหลายคนก็สงสัยไงว่าเฮ้ยมันยังไงว่ามันมีสัญญาณอะไรจากกกต.วะ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะมันไม่โอเคแน่นอนเลย คือองค์กรอิสระเนี่ยจะมาวุ่นวายจะมาก้าวก่ายทำไมต้องมีจังหวะตรงนี้จะต้องมาทำอย่างนี้คือแม่งเลยไปอีกสักไม่กี่วันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ หรือทำก่อนนั้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่น่าเป็นอะไรเปล่าวะเพราะเรื่องนี้มันรู้มันมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ เรื่องเนี่ยที่มีคนร้องอ่ะว่า คุณพิธาเนี่ยมีหุ้นสื่อ นึกออกปะ แต่ปรากฏว่า ก็ทำให้ผมโล่งใจไปเปาะหนึ่งนะ โล่งใจไปเปาะหนึ่งยังไงว่ากกต.ประชุมเมื่อวานเนี่ย ปรากฏว่ายังไม่มีมติ นะครับที่จะส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะยังไม่มี ประชุมตั้งแต่บ่ายโมงนะ เลิก4 โมง แล้วก็ไม่มีการแถลงการใดๆแต่ก็มีรายงานว่า จะนัดประชุมใหม่ วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ครับวันที่11เนี่ย เวลา10 โมงเดี๋ยวจะประชุมใหม่ แล้วก็วันที่13 9 โมง นัด11และนัด13 13นี่วันโหวตนายกนะ11ก็คือวันนี้10 โมงจะว่าไง ถ้าเกิดมีมติส่งเขาก็ส่งไปเลยไง พอส่งไปปุ๊บปั๊บรัฐธรรมนูญก็ทำงานปั๊บเลยแบบทำไวมากอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ใช่ป่ะถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ส่งไปปุ๊บอีกเดือนหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญถึงจะตัดสิน ก็มาดูซิว่ามันจะเกิดการรับรู้กันแม้กกต.ส่งไปตอนนี้ ส่งไปวันนี้นะครับหรือส่งไปพรุ่งนี้ วันที่12จริงๆแล้วอ่ะกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอ่ะเป็นเดือนเป็นปีนะ ว่าคุณพิธาจะหมด จะหยุดปฏิบัติงานหรือเปล่า ถ้าเกิดส่งไปพรุ่งนี้ปุ๊บ วันที่13เช้า หรือส่งไปเช้าพรุ่งนี้ แล้วบ่ายศาลรัฐธรรมนูญ แบบว่าให้คุณพิธา หยุด ปฏิบัติหน้าที่สสโอ้โห นั้นมันก็จะเกินไปนะครับมันจะไม่เนียนนะครับ ผมจะบอกให้นะครับผู้มีอำนาจทั้งหลายนะครับ ที่ยังมีอำนาจอยู่ผมว่าปล่อยผ่านไปเถอะ อย่าความรู้สึกของประชาชนมาล้อเล่นเลย ผมก็ไม่ได้สนับสนุนม็อบหรอกนะ แต่บางครั้งมันก็เกินเลยมันก็เกินไปมันมาจวบเหมาะมันมาตรงอะไรกันแบบนี้จนเกินไป บ้านเมืองนะครับไม่ใช่ของพวกคุณ กลุ่มเดียวนะครับบ้านเมืองแล้วเกิดถ้ามันมีม็อบมีอะไรคนเดือดร้อนไม่ใช่พวกคุณนะครับ พวกคุณมีเงินคนละ10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านกันอยู่แล้ว คนที่เดือดร้อนคือพวกกูเนี่ยที่ไม่ค่อยจะมีจะแดกกันเนี่ยแหละ พอมีม็อบมันก็วุ่นวายกันไปหมดเลย จะทำหากินก็ลำบาก เข้าใจไหมคนเขาต้องการรัฐบาลต้องการมาจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ต้องการรัฐบาลรักษาการ นะ องค์กรอิสระก็เหมือนกันจะบอกให้นะครับติดคุกติดตารางไปหลายคนแล้ว อย่าทำอะไรเอาใจผู้มีอำนาจนะ ดูคุณธาริศเพ็งดิต เป็นตัวอย่าง ที่ทำงานเอาใจ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วเป็นยังไงอะ ติดคุกไป2 ปีแล้ว ตัดสินไปแล้วฎีกาตัดสินไปแล้ว จะเอาใจจริงไม่เอาใจจริงไม่รู้แต่ศาลเขาวิเคราะห์เขาวินิจฉัยมาแบบนี้ อย่านะครับมันจะเป็นทุกขลาภกับตำแหน่งนะครับ ทำให้มันใสๆทำให้มันตรงๆทำให้มันซื่อๆ ไปดีที่สุดผมจะบอกให้ ก็มาดูวันนี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีว่ากกต.จะว่าอย่างไร นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ เราก็มารุ้นวันที่13กันว่ามันเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาติกับแผ่นดิน ของเรา ในครั้งนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับมีคนก็มา ถามผมว่ามีแก้วส้มไหมแก้วพรรคก้าวไกลไหมผมไม่ใช่ด้อมส้มนะครับผมไม่ได้ติ่งส้มแล้วผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคก้าวไกลเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับทุกพรรคเลยนะครับผมลาออกหมดแล้ว ผมเป็นอิสระนะครับผมเป็นตัวของตัวเองมีความสุข มากๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นั่นคือเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับอย่างไรก็ตามมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแสดงออกเข้ามาเลยไม่ว่ากันจะมาด่าผมผมก็ไม่ว่า ด่าหยาบๆคล้ายๆก็ได้นะครับช่องนี้เปิดกว้างอยู่แล้ว แต่ไงก็ตามมาซื้อกล้วยตากผมหน่อยนะครับอันนี้กล้วยตากบางกระทุ่มครับ กล้วยตากพิษณุโลก เป็นกล้วยตาก ที่ อร่อยที่สุดในประเทศไทยครับ อร่อยที่สุดในโลกดีกว่า เป็นของอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ5 ซอง 200 บาท ค่าส่งฟรี สำหรับผู้ที่จะบูชาพระพุทธชินราช 666 ปีทวีโชคนะครับลุงจ่า จ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ศิลปาจารย์แห่งชาติ เป็นผู้บรรจงสร้างในวัย 91 ปี มีพระบูชานะครับ แล้วก็มีพระเหรียญ พระเหรียญก็มี2รุ่นครับของลุงจ่ากับของวัดเจดีย์ยอดทอง ราคา 290 บาทพร้อมค่าส่ง ท่านที่เข้ามาใน ช่องกริชโพสต์ชาแนลในช่อง YouTube ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับถ้ายังไม่กดติดตาม สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมเข้าคอร์สนะครับลดน้ำหนักผมจะทำให้ได้6 กิโลนะครับ ภายในเดือนนี้ จริงๆไม่น่าจะถึงเดือนนะครับไม่น่าจะถึงสิ้นเดือนก็จะลดได้6 กิโล สนใจก็มาสอบถามละเอียดมาเข้าคอร์สมา ลดน้ำหนัก คู่กับผมไป นะ สำหรับท่านที่ จะติดต่อกับผมนะครับ inbox เข้ามา Facebook ดร.กฤษ พลเดชสาย add ไลน์เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ หรือจะสนับสนุนผมนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวเลขบัญชีไลน์เลขบัญชี ธนาคารก็จะขึ้นหน้าจอขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน